ท่านผู้แทน ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนา พรรณวดี พร้อม เจริญพรผู้ว่าราชการจังหวัดรองผู้ว่าราชการจังหวัด และท่านรัฐมนตรี ที่ เมืองไทย ก็ด้วยข้าราชการกำนันผู้ใหญ่บ้าน และญาติโยม ที่รักทุกคน ของ จังหวัดพิจิตร อาตมาในนามของพระครูธรรมสรคุณ โดยส่วนมากทั่วประเทศไทย ในนามวัดหลวงปู่เขียนแห่งเขาคิชฌกูฏ จังหวัดจันทบุรี ญาติโยมคงจะได้ยินชื่อ แต่ว่าไม่เห็นตัว บางทีก็เห็นในหนังสือพิมพ์ แล้วก็เห็นรูปปกในรายการโทรทัศน์ แต่ไม่เห็นตัวจริง บางทีญาติโยม ก็คิดว่า ไปที่ไหนทั่วประเทศไทย บางทีเขาก็บอกว่า ไม่ใช่ท่านกบเขียนตัวจริง เป็นตัวปลอม ตัวจริงท่านได้มาท่านมีชื่อเสียง หรือไปตามสถานที่ต่างๆบ้านที่ยากที่จนไปแล้วก็พบกับ ถูก เขาพูดอย่างนี้ว่า อย่างนี้จะไปนิมนต์ท่านกบเขียนมาไม่ได้ เพราะว่าต้องใช้ราคาเงิน แพงๆถวายแรงๆมากๆอันนี้เป็นการทำลายอาตมาให้เสียชื่อเสียง ก็ตรงกันข้ามเลย นิมนต์ก็ง่าย ไปก็ง่ายทำอะไรทุกอย่าง อันนี้ญาติโยมไม่ต้องสงสัยนะ ก็มอง รูปมองเสียงไปว่านี่ ตัวจริงเสียงจริง แล้วก็พูดจริงทำจริง คิดสิ่งไร ประกอบกิจการสิ่งไรก็พยายามที่จะส่งเสริม ช่วยให้สถานการณ์นั้น มีความมั่นคงและปลอดภัย ดังนั้นอาตมา ในนามของ พระครูธรรมสกุลและก็ ชาวจังหวัดจันทบุรี ก็ไม่ได้ถูก นาน ก็มาหลายปี นับมาแล้วก็ประมาณห้าปี ทั้งนี้ทั้งนั้นอาตมาก็ขอ แสดงความเสียใจ กับบรรดาญาติโยมทั้งหลาย ที่มีความทุกข์ร้อนกัน ในเรื่องของภัยธรรมชาติในขณะนี้ อาตมาเดินทั่วทุกสารทิศ ไปเหนือไปใต้ในระหว่างที่น้ำท่วมเนี่ย ไปทางภาคโน้นไปทางภาคนี้ เดินลัดเลาะตัดทางไปทั่วมาทั้งวันก็ผ่านสถานที่แห่งนี้ แล้วก็เข้าจังหวัด นครสวรรค์สุพรรณบุรีแล้วก็เข้าจังหวัดอุทัยธานี แล้วก็ทั่วทุกแห่ง ดังนั้นก็ต้องขอ แรงใจกับ บรรดาญาติโยมทั้งหลายว่า ในปีนี้นะ เป็นปีที่ธรรมภัยธรรมชาตินะ มาลงโทษพวกเราอย่างสาหัสสากรรจ์ อาตมาเกิดมาอายุแปดสิบสองปี ยังไม่เคยมีขนาดนี้ ปีเหมือนกันมาสามสิบแปดก็ยังไม่ได้แรงถึงขนาดนี้ เพราะธรรมชาติปัจจัยธรรมชาตินั้น จะออกกันทีละแปร บางทีก็ แปร แปรโน้นแปรนี้บางทีก็แปรปิงแปรไทยหน้า ของมันไม่เต็มที่ เราก็ ไม่มีอะไรเดือดร้อนมาก ก็หมดเลยจึงวางยมนาฏทั้ง ป่าสักทั้งขาดดี จะตัวมันที่สุด ออกพร้อมๆกัน อะไรก็ตามเถิด พวกมามันน้ำหกขันไปรวมกันขันเดียว แล้วก็จะไปให้ไหลเข้าสู่แม่น้ำ จะไปอย่างเดียวมันไปได้ ไม่ได้ เราจะต้องขอให้พวกเราได้ทำจิตทำใจ ทำจิตใจให้เข้มแข็งมีความอดทนเพราะไปโทษใครไม่ได้ นอกจากพวกเราก็จะช่วยกัน แต่ในขณะเดียวกันน้ำท่วม ภาคไหนก็ตาม พวกเราชาวไทยที่มีความสามัคคีมีความเมตตา ไม่สามารถที่จะไปท่วมน้ำใจของคนไทยเราได้ แต่ว่าต้องทำจิตใจเข้มแข็งอดทน เพราะว่าในวาระนี้มันเป็นอย่างนี้แล้ว ต่อไปในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นอะไรขึ้นมาเราควรจะปรับปรุงแก้ไข ในวาระที่เราเป็นคนไทยชาวพุทธ เราควรจะแก้ไขอย่างไร เราควรทำอย่างไรที่จะให้เกิดอย่างนี้ขึ้นมา แล้วก็พยายามช่วยกัน รักษาจิตรักษาใจ จะ ใจเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ร่างกายจะแข็งแรงแค่ไหน ก็ตามเถอะแต่ใจอ่อนเพลียแล้วไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ขอฝากไว้กับญาติโยมทุกคนว่า พวกเราชาวพุทธเนี่ย ช่วยกันสร้างจิตสร้างใจกันสักนิดหนึ่ง ช่วยกัน อะไรเป็นสิ่งที่สร้างใจของเรา ที่ว่ากันทั่วประเทศไทย แล้วอาตมาก็ได้เดินทางทั่วประเทศไทยในขณะนี้ ก็ได้เดินทางทั่วไปเพื่อ ได้สั่งสอนในพระพุทธศาสนา ให้กับญาติโยมที่รักและนับถือศาสนากันทุกคนว่าเราควรจะทำอย่างไร เมืองไทยเราจะเป็นเมืองศรีวิไลจะเป็นเมืองที่มีความสงบสุข และจะเป็นเมืองที่มีความยุติธรรม และจะเป็นเมืองที่มีความสุขสันต์ตลอดทั่วกาล และสิ่งที่สำคัญที่สุดในปัจจุบันเนี่ย อาตมาเดินทางไป แล้วก็ไปสัมผัส กับญาติโยมทั่วประเทศไทย ที่ไม่มีความสบายใจอยู่ก็คือว่า เมื่อไปบรรยายทั่วประเทศไทยก็เรียกว่าสร้างคน และถึงแล้วญาติโยม อะไรที่เรา ทำกันน้อยมาก นะครับแล้วก็ขอฝากไว้ว่าพุทธศาสนาเรานั้น มีศีลห้าเป็นหลัก แต่ อยากจะมีสุขมีความสบายกายสบายใจ อยากจะชนะชนะมารใดๆทั้งสิ้น ถ้าเราต้องช่วยกัน ปลูกฝัง แล้วก็ช่วยกัน ปกป้องพระพุทธศาสนาให้ยืนยงถาวร และช่วยกันบูรณาการเพื่อศาสนาให้เจริญ สิ่งที่อาตมาไปทั่วไปแล้วเนี่ย ตกบกพร่องมากก็คือว่า พวกเราทุกคนเนี่ยขาดศีลห้า ร้อยคน ว่าศีลห้ากันได้จริงๆโดยเฉพาะว่ากันไม่เองและเพียง ยี่สิบคน ทั่วทั่วทุกแห่งในประเทศไทย ถ้าเพียงจะมาไปที่ไหนก็คนมาฟังเป็นหมื่นก็มีเป็นพันก็มีเป็นร้อยก็มี ก็ตีความไปแล้วนะ ร้อยหนึ่งได้ยี่สิบคนมันน้อยมากนะ เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเถิดก็ขอให้เราต่อนนี้ไปช่วยกัน ภาวนาช่วยกัน พัฒนาตัวเองเขาเรียกว่าพัฒนาสถาบันครอบครัว ให้อยู่เย็นเป็นสุขก็เพราะต้องมีศีล ถ้าไม่มีศีลไม่ได้ความสุขอยู่ที่ไหนพวกเราหากันทุกตอนความสุขไปอยู่ที่ไหนบางทีก็อยากจะได้เงินมากมากอยากจะได้ของดีๆอยากจะมีอะไรในความจริงพระพุทธเจ้าท่านว่า สีเลนะสุขติงยันติต้องมีศีล ถ้าไม่มีศีลแล้วโอกาสที่จะมีความสุขได้ยากนะ เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าญาติโยมคนใด ยังว่าศีลห้าไม่ได้ได้ตัวเอง แล้วก็ไปท่องไปโบสถ์เนี่ยไปนั่งไปพูดให้ได้ กลางคืนเวลาที่สิ่งทางที่อันตราย แต่ ก่อนนอนก็นั่ง สมาธิศีลห้า เป็นหน้าเป็นรากแก้วของบุญกุศลประการ เป็นรากเป็นพื้นฐานของ ถ้าได้ศีลห้าแล้ว ตายไปก็ไปเกิดเป็นมนุษย์ดี มนุษย์แต่ว่าคุณประเสริฐ ถ้าเราไม่ได้ศีลห้าเวลาเราตายไปเราก็ตายเราเกิด เพราะฉะนั้นเราชาวพุทธอยากจะฝากไปไหน ล้วน เงาตามตัวไปที่ไหนที่ตามตัวไป ท่านว่าบุญยังโจโรหิภูหารัง บุญเท่านั้นไม่มีใครขโมยไปได้เลย นอกนั้นจะถูกขโมยกันไปไม่ว่าจะอะไรทั้งสิ้นจะถูกขโมยกันไป แล้วก็อยากจะฝากพวกเราชาวไทยชาวพุทธ เพื่อกันนึก พ่อแม่ ว่าเป็นห้าได้ ลูกก็ว่าได้ แต่พ่อแม่ว่าไม่ได้ลูกก็ว่าไม่ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ สิ่งทั้งหลายจะเกิดความดีมีสุข ก็เพราะศีลเพราะพ่อแม่เป็นหลัก ดังนั้นอยากจะฝากกับพวกเราที่ยัง ไม่ ท่องศีลยังไม่ได้เอาห้าข้อ นะมายังพันเตวิสุวิสุญาติโยม ใครว่าศีลห้าได้แล้วเนี่ย ไม่ต้องไปขอกับพระ เพราะศีลห้าเป็นปัตตะเวรตศีล เป็นศีลของประชาชน เราไปขอไม่ได้จากพระขอไม่ได้ แต่โบราณก็มักจะพูดกันในคำนิยามว่าไปขอศีลกับพระ แต่ความจริงขอไม่ได้ ต้องว่าเองได้ ต้องจำเองได้ นั่นจึงเรียกว่าเป็นผู้มีศีล เรียกว่าสมาทานแต่ว่า ข้าพเจ้าขอปฏิญาณตน ว่าข้าพเจ้าจะปฏิบัติศีลห้าห้าข้อสักชั่วโมงหนึ่งสักห้านาทีสองนาทีสักหนึ่งวันอะไรที่ปฏิญาณตนอย่างนั้น นะครับนี่คือการที่เราจะปฏิบัติศีล ไอ้ตัว ญาติโยมจะไปตกใจ บางคนอาตมาให้ว่าศีลห้าให้ได้แล้วตกใจว่าว่าศีลห้าไม่ได้ มันได้คือไม่ต้องไปนั่งหลับหูหลับตาว่าฉันทำอะไรไม่ได้ คนที่ว่าศีลห้าได้แล้วเนี่ย นั่งที่ไหนก็ได้เป็นข้าราชการตำรวจทหาร เป็นพ่อค้าประชาชน พอนึกถึงนั่งเงียบๆแล้วก็มาจากประเทศ แล้วก็ว่าศีลห้าได้แล้วก็ได้ศีลแล้ว ถ้ามีศรัทธา ญาติโยมไม่ยากเลย นะซ่อมได้ ศีลก็ซ่อมได้คนก็ซ่อมได้รถก็ซ่อมได้บ้านก็ซ่อมได้แต่พวกเราไม่เคยซ่อมศีลเลย เพราะศีลนั้นจะขาดต้องเป็นหลักคอยตั้งน้ำคอยมาเรียนเราต้องต้อง ก็ไม่เป็นจะเป็นบุญเป็นคุณต่อพวกเรา และก็จะเป็นประโยชน์มากๆต่อพวกเราชาวพุทธ แล้วเราก็จะ อยู่เย็นเป็นสุข พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านมาทรงหลักพระเนตรอย่างสบาย ไม่ต้องไปใช้อะไรเลย เพียงแต่เราทำจิตทำใจของเราถวายพระองค์เท่านั้นแหละ อันนี้เป็นเรื่องที่ถวายอย่างดี อย่าง สมเหตุสมผล ฉะนั้นก็ขอ อนุโมทนาในน้ำจิตน้ำใจที่ข้าราชการทั้งหลาย ได้มาดูแล ประชาชนคนที่กำลังตกอยู่ในสภาวะอย่างนี้ แล้วก็ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้า เป็นที่พึ่งอันประเสริฐพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐพระสงฆ์ เป็นที่พึ่งอันประเสริฐและพรทั้งแปดประการของพระผู้มีพระภาคเจ้า จงได้โปรดดลบันปกป้องคุ้มครอง และ ป้องกันพยันตราย ขออย่าให้มีผลกับภัยวาตภัยอัคคีภัยและมีเมืองไทย และขอ ให้ปัดเป่าสิ่ง ร้ายไป ทั่วกาลนานเถิดเจริญ ขอ เจริญพร อาตมาภาพในนามของพระครูธรรมสารคุณ ส่วนมากทั่วประเทศไทย เขาก็จะใช้นามว่า หลวงพ่อเขียน แต่ในนามพระครูธรรมสารคุณนั้นน่ะ คนก็จะรู้จักน้อย หลวงพ่อเขียน ซึ่งเป็น ผู้ประจำอยู่ เขาคิชฌกูฏ เฉพาะเขาคิชฌกูฏนั้นทั่วไป ญาติโยมก็คงจะ ได้ยินกันบ้าง ได้ฟังกันบ้าง แล้วก็ ขึ้นไปกันบ้าง แล้วก็เป็นมาตรการกัน โดยเฉพาะส่วนตัวบ้าง แล้วก็ส่วนมากก็ไปในงานเทศกาล งานเทศกาลนั้นเปิดให้นมัสการรอยพระยุคลบาท หรือรอยพระพุทธเจ้าของเรานั้น เป็นจำนวนถึงหกสิบวัน เริ่มตั้งแต่ เดือนสามขึ้นหนึ่งค่ำ ประจำทุกปี ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไปถึงเดือนสี่สิ้น ของทุกปี รวมแล้วสองเดือน จะเป็น วันที่เท่าไร แล้วเดือน ไหนนั้น ไม่แน่นอน จะจัดเป็นประเพณี วัฒนธรรมการบำเพ็ญกุศล สืบเนื่องเป็นประจำทุกปี เพราะฉะนั้นญาติโยม ก็คงได้ยินข่าว แล้วก็ได้เห็นในโทรทัศน์ แล้วก็หนังสือพิมพ์ บางทีก็ ไม่เห็นตัว บางทีก็ อยากจะเห็นตัว บางคนก็โจทย์กัน ก็ทั่วไปว่า ท่านพ่อเขียนท่านไม่มา ท่านเป็นคนนิมนต์นิมนต์ยาก เป็นคนที่มีชื่อเสียง แล้วก็นิมนต์ยาก ถ้าเป็นคนจนจนและเป็นคนที่ไม่มี ปัจจัยแล้วก็เป็นคนที่เรียกว่า ห่างๆสักหน่อย เขาก็จะโจทย์ทันทีว่า หลวงพ่อเขียนท่านไม่มา ท่าน เป็นตัวปลอม พอเสร็จงานนั้นมันจะโจทย์กันอย่างนั้นมันไม่ใช่ตัวจริง ถ้าตัวปลอมตัวจริงท่านไม่มา มาตมาก็ไปบอกกับบอกเนี่ย เป็นเสียงท่านพ่อเขียนตัวจริงแล้วก็เป็นตัวจริงไม่ใช่ตัวปลอม ไม่มีตัวปลอม ก็มันเป็นตัวจริงตลอดไป ไม่ว่าจะเป็นคนมีคนจนยากคนเข็ญใจ ถ้ามีเวลาแล้วไปโปรดทุกบ้าน ทุกมุมไม่เคย ว่าจะถือว่าวันนั้นจนวันนั้นมี เพราะว่า อาตมาถือว่าเป็นพระของ ญาติโยมเป็นพระของประชาชน แล้วก็เป็นพระประชาธิปไตย จะต้องตอบสนองความต้องการ ในเสรีภาพของญาติโยมที่มีความ ต้องการ ไปทุกแห่งเลย ในขณะนี้อาตมาก็เดินทางทุกวัน ไป หลายจังหวัด เมื่อวานตื่นแล้วก็ไปที่ จังหวัด ทางภาคอีสาน บุรีรัมย์ เราไปตลอด มาสมุทรปราการไปนครสวรรค์ไปประจวบไปทั่ว จะเพื่อ ต้องการที่จะนำเอาธรรมะ ที่เป็นธรรมะที่ง่ายๆ ธรรมะธรรมะที่เบาๆธรรมะที่เรา เคยใช้กันมาตลอด ตั้งแต่ปู่ย่าตายาย โดยเฉพาะอาตมานั้นนะ โดย กิจการแล้วนะ โดยความแต่งตั้ง ก็ได้รับ การแต่งตั้งเป็น พุทธสัมพันธ์แห่งโลก เป็นพุทธสัมพันธ์แห่ง นิติสัมพันธ์ พุทธสัมพันธ์แห่งประเทศไทย แล้วก็เป็นผู้แนะแนวการศึกษาแห่งชาติ ได้ทำงานตลอดมา แต่ว่า เรียนน้อยศึกษาน้อย แต่ก็ชอบมีแนวคิด แล้วก็แนวทำ คิดแล้วก็ทำแล้วก็ได้ไปสู่ ชนบทสถานที่ต่างๆทั่วไปในประเทศไทย พูดกันง่ายๆว่า ได้ไปสัมผัสกับญาติโยมอย่างมากมาย โดยเฉพาะในปีนี้อาตมา ที่แล้วมา ได้เข้าสัมผัสกับญาติโยม